เมื่อ2-3วันก่อนหน้านี้นะครับเกม Marvel Snap เนี่ยมีกิจกรรม Takeover ร้านค้าของ Variant Dan Hipp เข้ามาในเกมนะ ซึ่งมันก็จะทำให้ตลอดระยะเวลา 2 วันของกิจกรรมเนี่ยจะมีแต่ Variant ของ Dan Hipp เข้ามาขายในร้านค้าเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าใครติดตามผมมาสักระยะหนึ่งก็จะรู้ว่า Variant Dan Hipp เนี่ยเป็น Variant เซตที่ผมชอบที่สุดในเกมเลย แล้วหลังจากซื้อหลังจากสะสมมันมาได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มเกิดคำถามที่ว่าผมสามารถจัด deck ที่เป็น Variant Dan Hipp ล้วนได้แล้วหรือยัง และ deck นี้มันเก่งพอที่เอาไปเล่น Conquest ที่จะเอาไปเล่น rank หรือไม่ คอนเทนต์ในวันนี้จะพาไปหาคำตอบของคำถามนั้นกันครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูความเก่งแล้วก็พลังที่ซ่อนอยู่ของ deck Dan Hipp deck นี้กันเลยดีกว่า แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้เนี่ยอ๋อครับทำไมผมได้กลิ่นอะไรหอมๆก็กลิ่นน้ำหอม
ถ้าคุณกำลังตามหาน้ำหอมที่กินติดทนนาน น้ำหอมชั้นนำที่ดีไม่แพงราคาไม่ถึงพัน แค่ฉีดน้ำหอมใครก็อยากหอมดมแล้วก็ชื่นใจ ไม่ว่าสั่งที่ไหนร้านก็ส่งฟรีไปเลยทั่วไทย โรมิโอจูเลียตที่เหมาะสำหรับทั้งหญิงชายยังกับอยู่ในนิยาย มาจากออซซี่ลดทั้งบินไปเลย10%เติมที่ฮันช็อปไลน์
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเดย์
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo RO
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel.
มาสิครับ มาสิครับ เศร้าจากซื้อทุกใบไป3วัน แน่นๆ แน่นๆเนืองๆ แต่ว่าพอเราเล่นแล้วมันก็จะ feel good ไง พอเราเห็นการ์ดที่มันเข้ากันอย่างนี้แล้ว ก็จะปลุกพลังการจั่วในตัวขึ้นมา Galactus Dan Hipp สวยไหมก็สวยดีครับ ขออนุญาตจั่วเจฟ จั่วเจฟครับทุกคน เอาแย่แล้ว เอาแย่แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมี อุ้ย พี่ชายเอาเลยเหรอ ชายเขาทำอะไรอ่ะ What you do bro แล้ว snap ใส่แบบดุดัน เอ้ย The Hub ไม่อยากได้ จบละ จบละ The Hub ทำเสียศูนย์ซะแล้ว ขออนุญาต living ไต living ไตบูนอลเราไหวเขาไหมวะทุกคนไหวเขาปะวะเขา deck อะไรวะเนบิวล่ามาจิก ตัดไม่น่าใช่ตัดอยู่แล้วถ้าเป็นตัดไม่ใส่มาจิกหรอก วิชั่น อะไรไม่รู้ โอ้ยเนบิวล่าพลัง10ปีศาจเกิน เราอยากเล่นกลางนะเราไม่อยากได้เหมืองเรเวเนียมอะ เล่นด้วยความเชื่อมั่นอย่างนี้ไปเลยดีกว่าปะ ซอรอนโอเคมันคือชูริซอรอน เอ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นชูริซอรอนแปลว่ามันมี Enchanted ทุกคน ขอบคุณคุณอากามาเสะครับโรเล็กเดือนที่9ตกลงจะไป Dan Hipp หรือโมโมโกะไปทั้งคู่ครับ สิ่งที่ผมจะทำได้ตอนนี้คือ top deck อะไรออดปะแบบทำให้แต้มผมนำ turn เนี้ยแล้ว turn หน้า top deck อะไรออดเล่นซ้ายให้มันเป่าผมไม่ได้ไม่ใช่ให้มันเป่าผมไม่ได้ให้ผมเป่ามันให้มันใบ้ผมไม่ได้ เรสกาวอีโบนี่มาว22อะไรออดนี่ไง นี่ไงครับ everybody and just like that we win เราจะไปแพ้อะไรได้ ผมแพ้อะไรแพ้อะไรวะไม่รู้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 ผม snap ใส่นี่ไงสั่นไง สั่นไง เป็นเรื่องของกองกำลัง Dan Hipp ที่แข็งแกร่ง เราเบาเมื่อกี้มันต้องออกเป็นตัวอื่นนะดิมันต้องไม่ใช่ไอซ์มัน สุดแล้วพวกคุณว่าเขามี Enchanted ป่ะอุ๊ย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  อุ๊ย ตรงกลางนี่แซบนะ ถือว่าแซบนะ เวฟ เชื่อแต่มือเราไม่ค่อยแซบเท่าไหร่วะ มือเราไม่ค่อยแซบเท่าไหร่วะ แลดขอก๊อปแบบแซบๆ แลดก๊อปแซบๆ เอาออนสลวด ออนสลวด ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้ทราบไม่ได้สนผมไอรอนแมนเข้ากลาง เข้ากลาง เอาแน่นแน่น แน่นแน่น โอ้โอ พวกคุณว่าไงวะ พวกคุณว่าไงวะ เราควรเป่าฟู่หรือเราควร สิ่งนี้ไทรบูนอลเราไม่ไหวปะเราแพ้โมโจเวิลด์อะเดี๋ยวผมว่ายังไงก็ต้องมีอยู่แล้วเว้ย Enchanted อะ ผมก็ภาวนาให้ Enchanted มันไม่ออกกลางปะผมภาวนาให้ Enchanted ไม่ออกกลางแล้วผม living กลางแบบแซ่บๆเลย เอาปะ ก็ให้แชมป์มันไปออกขวาเราเล่นด้วยความเชื่อมั่นไง เอ้า ก็ไม่ได้จะมีอะไรนี่หว่า ก็ไม่ได้จะมีอะไรนี่หว่าพี่ชาย สบายสบาย สบายสบาย แน่นๆครับแน่นๆ แล้วมันเป็นเรื่องของเด็ก Dan Hipp เรื่องของเด็ก Dan Hipp ที่ทรงพลังเหลือร้าย ล็อกจอมาล็อกจอมา ล็อกจอมาครับ ขอบอสหน่อยบอส บอส บอสมาจริงว่ะแต่ขวาเล่นไม่ได้ เราก็ไปทางนี้ไง ก็ตึงๆไง อีโบนี่เหมา ออกมาเป็นไอรอนแมนไป ออนสลอดก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ top deck ไอซ์แมน top deck วอสอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรเอาเหมือนกัน เอาเหมือนกันครับขออนุญาต ไม่ได้สน หว่าเวไม่ชอบหว่าเวเลยวะ เอ้ยได้อยู่ดิ ได้อยู่ดิหว่าเวตรงนี้โคตรสวยเลยนี่หว่า พวกเราสามารถเป่าฟู่เป่าฟู่ทุกคน อะไรก็ไม่รู้ ฟู่ ฟู่ แรงๆว่ะ แรงๆว่ะโบร เราควรย้ายมานี่ไหมโอเคเขาไปแล้ว เขาไปแล้วเขาไปแล้ว ยังไม่อยากไอซ์แมน เผื่อล็อกจอขึ้นนะ โมโจเวิร์น โมโจเวิร์นโมโจเวิร์นสองใบที่เหลือคืออะไรไทฟอร์แมรี่แล้วก็น่าจะชาเวสนะ เรากะจะเป่าฮาฟู่ตรงกลาง โดนาเมอร์ครอบซะแล้ว แล้วเป็นเดดโดเมน แย่อยู่ แย่อยู่ว่าเนวิล่าเขาเติบโต ต้องสิ่งนั้นนะเด็ ผมต้องมีทริบูนอลเด็กเกมเนี้ย เราต้องให้ทริบูนอลชนะขวาให้เรา Tribunal ชนะขวาให้หน่อย ถ้า Tribunal มายังไงก็น่าจะพอ ไอฟอย Tribunal มายังไงก็น่าจะไหว เพราะว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ top deck Tribunal ด้วยพลังของ Dan Hipp It's that simple chat. It's that simple. พอปะวะ พอชิวๆ ก็เป็นเพราะว่าพลังของ Dan Hipp ไง สบายสบาย เอาไปก่อนหนึ่งตั๋ว มือสวย มือสวย มือสวยครับ มือสวย โอ้ แค่ตรงกลางมันดีกับเขามากเลยอะ ทำไมตั๋ว Infinity ยังเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันมีวันที่บอกครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่ มันจะเปิดทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับ Tribunal ไปแล้ว Leader อะไรออดวิชั่นโอเค วิชั่นก็ถือว่าแซบอยู่ เดบิว โอ้โห โอ้โห ผมควร leader เลยไหมวะ จริงๆ leader ได้เลยนะ turn เนี้ย เพราะว่า turn นี้มันเล่นการ์ด 6G เล่นการ์ด 5G ได้แล้วฝั่งนู้นนะ leader กลางเนาะ leader กลางได้จี้ turn หน้าผมเล่น Onslaught ได้ lead ได้ destroy <laughs> lead ได้ destroy อย่านะ อย่านะ วาก จะอยู่ทำไมล่ะ กูจะอยู่ทำไมล่ะ โอเคแค่ผมลืมเอง ผมลืมไปเลยว่าเคยมี destroy เขามีเดทป่ะ เขามีเดทป่ะ ถ้ามีเดทเขาต้อง snap แล้วไหม Daredevil เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ ทรากูนอลเราไปตลอดเลยวะ Vision เขาผ่านด้วยวะ ทำไมเขาถึงผ่าน Why เอาสอดซ้ายโดนเป่าเหรอมันยังไม่ได้แหลมเลยมันจะเป่าผมได้ยังไง turn นี้ turn 5เอ้ยเป่าได้ดิเพราะกูเวฟผมหลอน วันนี้เราเสียเงินเยอะจนหลอนเหรอวะ ยังไงดีอะเทปิดมันคือ Destroyer อะ เทปิดแรงสุดมันคือ Destroyer ใช่ไหมโอ้แต่มันอาจจะมีเดทด้วยว่ะมันอาจจะมีเดทด้วยอะเขา15ไหนก็ชนะ ผมก็ย้ายวิชั่นมาซ้ายเป็น18แล้วก็เป่าขวาแค่นี้15เขาก็ไม่ชนะแล้วแต่ที่ผมกำลังกังวลอยู่ก็คืออาจจะมีเดทด้วยปะ เอ้ยเดทก็ไม่ไหวแล้วอยู่ดีปะอ๋อไหว ถ้าเขาลงเดทบวก Destroy ซ้ายเขาไหว แต่เราก็ต้องไปอยู่ดีเราสั่นไม่ได้อยู่แล้วปะวะเราสั่นไม่ได้อยู่แล้วเว้ย ฟู เป่าฟู่เป่าฟู่ สัญญาเอาคืน4เมื่อกี้เขาเล่น2ใบอ่ะ มันน่าจะเป็นเดทเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นเดทบวกอะไรสักอย่าง คนเวฟไหมวะเนี่ย หินแล้วก็หินโอเค เผื่อพี่เขาจะตัด โอเค พี่ชายจะไปแอบตัดกันซะแล้วจะไปแอบตัดใส่กันซะแล้วครับ เรา snap ได้แล้วไหม snap ยัง อย่างนี้แล้วกันเผื่อมันโปรเอ็กกลาง มันเล่นขวาว่ะ หินบวกเวฟอ่ะฮะ สบายสบายแล้วปะ สบายไหม ผมเล่น Tribunal ผมสบายแล้วไหม Tribunal เท่ากับ win ยกเว้นว่าเขาจะ อะไรออดเหรอ โอเค เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ หินเต็มมือ ผมถือล็อกจอนะยังไม่เล่น ไอซ์แมนเก็บไอซ์แมนไว้ ยิง Tribunal โอเคยิง Vision แล้วนี้ ซ้ายผมไม่มีตัวอะไรไปสังเวยเลยอะ ผมไม่มีตัวอะไรไปสังเวยซ้ายเลยพวกคุณว่าไงวะที่ผมต้องไอซ์แมนไปสังเวยซ้ายเหรอ ต้องไอซ์แมนอะ รีวิว วอสมาเดอะแลดดีกว่านะ แล้วเรา copy Tribunal โอเค Shit. Ah shit, what's this? แล้วก็บึ๊บแล้วก็บัฟปะ บึ๊บบัฟ ใช่ไหมเขาไม่น่าหยุดเราได้ปะเขาหยุดผมด้วยอะไรวะอะไรออดก็ไม่ได้ด้วย ซ้ายต้องออกเป็นไอรอนแมนอะ ซ้ายขอไอรอนแมนแซ่บๆได้ไหมระวังอะไรออดเขาอะไรออดเธอนี้ไม่ได้เดี๋ยวมี 5G อ๋อไม่ได้ดัม แล้วเขาผ่านแบบรุ่นใหญ่เหรอ ผ่านแบบรุ่นใหญ่ใช่จะสน โอเค แล้วก็ top deck Iron Man top deck Iron Man ด้วยพลังของ Dan Hipp ครับทุกคน just like that simple as that สบายสบาย มันเป็นเรื่องของพลังแฝงของ deck ไง ใครบอก skin ไม่มีผล variant ไม่มีผลนี่ต้องดูเกมนี้นะครับ อิงแลนด์ ใหญ่เนบิล่าขวา ยันเนบิล่าขวา โอ้ my โอ้ my แต่เราน่าจะไหวปะผมว่าผมน่าจะไหว เจฟ ผมอยากเล่นอย่างนี้มากกว่าผมอยากเก็บวอสไว้เล่นเลนล็อกจอเธอหน้าแล้วก็เล่นคู่กับดอก5น่าจะดีกว่าไหมถ้าผมบอสไปตรงนี้ แล้วเธอหน้าก็คือผมเล่นซ้ายไม่ได้ อย่างนี้น่าจะแซ่บกว่าถ้าถือบอสไว้ โอ้โอ หา แต่ผมคือไอรอนแมน Tribunal อ่ะเอาวิชั่นไปรับ buff ใช่ไหมเอาวิชั่นไปรับ buff แล้วเราก็รอ Tribunal แดนที่ไปแรกของอ๋อคือตัวไหนเหรอฮอกอายปะฮอกอายมันแจกทุกคนปะฮอกอายเมดูซ่ามั้งที่มันแจกตอนเริ่มเกม ผมไม่ได้จะเล่นอะไรทั้งนั้นพี่ชายเป่าใครอะ ไม่ได้จะเล่นอะไรทั้งนั้นครับเราก็ซึมตรงนี้แรงสุดใช่ไหมตรงนี้น่าแรงสุดแล้วนะหรือว่าเอาจริงไม่เล่น Tribunal ก็ได้นะ ให้เอาสล็อตเฉยๆก็พอแล้วปะเราไม่น่าแพ้อะไรได้แล้วอะใช่ไหม สบายสบายจะตรงจะตัดอะไรก็มาดิครับ มาวะมาวะ Dan Hipp สู่ฝั่งฝันอีกไม่ไกล list นี้ Optimal Tribunal หรือ Just Dan Hipp Just Dan Hipp ครับ Just a Dan Hipp deck ยังไม่เล่น Iceman เผื่อ Top Deck ล็อกจอ ซิล โนกาดโลกิวะเนี่ยเราแพ้โลกิไหมวะ เราแพ้โลกิไหม Top Deck ล็อกจอ มันเป็นเรื่องของอะไรทุกคน มันเป็นเรื่องของ พลังแฝงเรื่องของพลังแฝงที่ซ่อนอยู่กับ Variant Dan Hipp หวี ออกมาเป็น Tribunal ไป ตามสั่งเป็นไงทุกคน เรื่องของ Dan Hipp power แปลกๆ อันนี้แปลกๆ ใหญ่ที่สุดอะพลังแฝงอะรายวิชัยเราก๊อปใครดีสุดอะก็ก๊อป Tribunal คุ้มสุดแล้วมั้งเจอหน้าผมไอรอนแมนเธอต่อไปออนสลอดแล้วก็เติมพลังขวาสปูเดอร์แมน โอ้โหอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ ลากเข้ากลางเฉย แล้วอะไรออดมันไม่เป่านะ อะไรออดมันไม่เป่าเพราะว่ามันไม่ได้ลงตรงกลางใช่ไหม พอสามารถอะไรออดเพิ่งมาทำงานตอนแรกอยู่ตรงกลางแต่เขาลงสไปเดอร์แมนทางขวา แย่อยู่อะ แย่อยู่ฟ้าเปลี่ยนคนคุมเหรอใจเย็นใจเย็น นี่มันเพิ่งเกมแรกเวฟ Why he wave this turn ทำไมเขาถึง wave อะดูมเหรอถ้าเขาจะขัดผมเขาต้อง wave turn 5ป่ะ เดาผิดไง เดาผิดไง bro โอเค ยังไงดีแล้วเราเล่นด้วยความเชื่อที่ว่าตรงนี้คือ Tribunal เหรอพวกคุณว่าไงอะ เล่นด้วยความเชื่อที่ว่าตรงนี้คือ Tribunal เราไม่มีลายอื่นแล้วปะไม่มี play อื่นแล้วปะ นี่ขวาก็ยังไม่พอ ไอรอนแมนนี่เติมนี่เหรอเติมตรงนี้ก็ไม่พอปะเอ๊ะเขาเติม4 5 6ไม่ได้เราเติมแค่ Vision ตรงกลางอาจจะพอปะเติมแค่ Vision กลางอาจจะพอแล้วก็ wave Onslaught เอ้ย wave Nebula ตรงนี้เฉยๆปะ Absorb เหรออะไรออสทางซ้าย เพราะว่าอะไรออดขวาไปแล้วอ่ะผมมี Absorbing Man เหรอแพ้ Doom play นี้แพ้ Doom อ่ะผมว่าเขาน่าจะมี Doom มากกว่าว่ะเราต้องไป play ความฝันซะแล้วมั้งเขา Doom ซ้ายผมแพ้กลางแพ้ขวา ผมว่ามันต้องเวความฝันซะแล้วอ่ะ ด้วยพลังของอะไร ด้วยพลังของอะไรทุกคน พูดพร้อมกัน ด้วยพลังของ Dan Hipp ครับ And just like that we win. สบายสบาย แล้วเดือนนี้ผมใช้จ่ายเกินตัวแบบชิบหายเลยอะที่ผมพูดคำหยาบได้ไหมเนี่ยผมใช้จ่ายเกินตัวแบบมากๆเลยครับคุณผู้ดูเรียกวาเลียนว่ามันผมกดธงแค่เรียกฝั่งตรงข้ามว่ามันก็ผิดว่ะเที่ยวผมไม่ได้จะอวยตัวเองนะเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่พูดเพราะพอสมควรนะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้หลุดคำหยาบมากขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าคำว่ามันยังเป็นคำหยาบอยู่ผมก็คงเป็นคนหยาบโลนคนนึงแหละเมื่อกี้ชิบหายมาแล้วนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ